โอเคก็สว okay. ัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะขอต้อนรับสู่รายการชินทันโลโอเวอร์ทีวีหรือโช์ทีวีนะฮะแล้ววันนี้เรามาอยู่เกมไฟไนแอดเฟรดเดย d สองนะฮะเป็นดีโมนะก็เริ่มกัาเลยดีกว่าเอาเข้าสิเข้าสิครับเข้าสิครับโอเค คืนที่หนึ่ง first night เวลาเที่ยงคืนโอเคเราจะรอดคืนนี้ไปได้หรือเปล่าอืมลองดูกันไซเบอร์ลนะตายนานจริงๆริ เนเกินไปแล้วมันไม่มาอีกอยู่เครื่องหัวค้างเนี่ยน่าจะเป็นที่เครื่องผมค้างน่ามันไม่ตอบสัญญาณทั้งหมดโอเคอเอาละทางคนตายโอ้ยเฮลโลเฮลโลเฮลโลสวัสดีครับได้ยินแล้วครับออผมไอ,อ้แอมไม่น็นตอิชินทรโรฮะ <laughs> talk through some of the things you can expect to see in your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. uh Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location. You know, uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. uh That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but uh, I want to reassure you committed to family fun and, above all, faith. Mm, okay, They've right. spent a small fortune on anti-animatronics, okay, right. uh, right. facial recognition, That's advanced right. mobility. Right. They even let them walk around during the day. Okay. That means. <laughs> but most importantly, okay. they're all okay. tied right into some kind of criminal database so they okay. can detect okay. a predator okay. a mile away. Okay. Hey, we should be paying okay. them to guard you. Okay. Uh, now, okay. that being said, okay. Uh we switched him over to the day shift. So okay. hey look at you, right? uh mainly it's first concerned that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office. Now, well, from what we know it should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on Earth. So while our engineers don't really have an explanation for that

แคสเกมอะไรก็มาเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะฮะเดี๋ยวผมจะดูคอมเมนต์ดูบอทต่า้ๆคัดเห็นนะก็ถ้าดูแล้วมันถ้าผมพอแค่ได้ก็จะแข็งนะฮะก็อย่างว่าแหละคนผมมีคอมนะกอคนที่ร้านเกมก็ต้องจับจ่ายนะก็นจันทร์ก็ต้องขออภัยด้วยกันที่หนูอยากแข็งแหละ ธนะพารเมาคิยงางเราอยากแพ้เลยมันมีาไม่งานเลยเลยไม่ได้บ่นเป็นทางการืดนเนี่ยแไปบนไปไหนจะมีสักต้องาี่เ็ดผมยื่นใบพี่พี่อยู่นี้ใช่ไหมาายแล้วเพาผมไ่ด้งานนี้หนารอบเลยพี่มันมัน แค่แล้วกล้องเสียพี่พี่เลยต้องมาอยู่ผมใหม่นะผมยามซิโลกนะจริงๆแล้วผมเป็นนิดแต่ด้วยปัญหาทางบ้านขัดฝนผมเลยต้องออกมาทํางานยามนะดูฟียามของผมคือแรกจะเจออะไรบ้างผมไม่เจอผีมนะอาจจะเจอผีมนีหัวแนละ้ทำไมปวดแกบไ,ได้เดี๋ยวใครอยู่ไรโอ้โห หายหมดยกแกงหายแล้วหายกันหมดยกแกงอ,อยู่ไหนกันเนี่ยมหมดยกแกงไปไปแต่ตัวโัวยกแกงงไงน,นี่พี่โอ้พี่หายไปไหนกันเนี่ยไปกันหมดยกแกงเลยอย่างนี้กูัวตายสิคลาสอย่างนี้ผมก็ตายสิคลาสไปไหนกันเนี่ยโอ้ โผ้โหของผมนะผมกลัวโผล่มาที่ผมงอนนะโอ้โหพีษตายเอ้ยพี่มีพีษตายหายไปไหนเหมือนน่าจะอยู่ตรงนี้โอ้อยพ,พี่อยู่นี่ใช่ไหมเข่งออกผมที่พี่ โอ้โหพี่ตาเอพี่ปีเอพี่แปดเออถูกนะมนงผมกลัวพี่อย่าทำอะไรผมเลยลออไปได้เมื่อไหร่ทำจับตายยางให้หมดเลยเอาไปเผาทิ้งหมดเลยตู้ตายพวกนี้เผาเผาร้านแม่งเลยร้านพิซซ่าตู้ตาหลอนเนี่ยลออไปได้ตีสี่แล้วเนี่ยผมไม่เถิดผมไม่ทำอะไรหรอกนะผมเป็นคนดี ผมดก็นคนดี่บอกเลยทำไมต้องเสียงสูง <laughs> ปล่อยผมไปเถิดพี่คลาสปล่อยผมไปนะพี่คลาสเนี่ยนะปล่อยผมไปเถิดปล่อยผมโอกระตกอีกโอ้เพ่อาตายเพราะกระตกเนี่ยนะตายเพราะอะไรตายเพราะกระตก ตายเพราะกล่องดนตรีเนี่ยตีห้าแล้วครับเราจะรอดได้หรือไม่แสงคำมจะนำชีวิตรเราเกี่ยวก,กันรตกอีกสักไปก,กันแล้วเสียงสวราร์มรนดาชีวิต นี uh ่ huh. อย่าโผล่มานะพี่มขอร้องพี่อย่าโผล่มาผมจะรอดแล้วนี่พี่ปล่อยผมไปเถิดผมเป็นคนดีนะแต่ผมไปผมไม่ใช่คนที่เข้าพี่นะพี่ทำอะไรผมเลยผมกลัวแล้วนะผมว่ายะจะทำอะไรผมเลยโอ้พี่เป็ดอยู่นี่ดีมากพี่พี่นั่นแหละนี่คือพี่หนุ่ยแทนนะ เปิดภาษาอะไรสัก,สก,สกสอไอ้น้อยหน่อยนี่ในแค่คืนเดียวอยู่นะพี่ผมคืนนี้คืนเดียวพี่หล่ะผมขอร้องในชะ่ไหมเนี่ยอ่าไเครื่องค้างเปรี่ยวแข็งค้างผมโมงแล้วคีร็อกนะผมโมงแล้วนะแล้วเครื่องค้างได้ยิงไรเนี่ย เีลงสวรมดนมนาชีวิต6โมงกูรอดหมดเลยนะเมื่ยกี้ข้างๆนะต้องขออภัยด้วยเครื่องไม่ได้เที่ขนาดนั้นรอดแล้วครับผมรอดแล้วสวรค์เป็นตาครับผมรอดผมเป็นคนดีไงผมรอดอะคนมันหลอกอย่างนี้แหละเดี๋ยช่วยไม่ได้หรอกแทงฟอร์อะไรไม่เอา ม่ก็คง like, ไม่นนะมีคลิปหน้าครับเกมนี้มันเล่นได้แค่คืนเดียวเพราะมันเป็นดีโมก็ถ้าชอบก็กดไลค์บอก Subscribe and Share นะฮะแล้ววันนี้ก็ขอลากันไปก่อนฮะเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับปิดคลิปเลยปิดแล้วไม่มีอะไรแล้วแหละปิดตัดจ